ในตอนนี้เราจะมาดูการปรับแต่งสีสันของรูปภาพเรานะครับ ด้วยคำสั่ง Level อยู่ที่ Image นะครับ Adjustment แล้วก็ Level คำสั่ง Level จะเป็นคำสั่งที่ใช้ในการปรับแต่งสีในลักษณะที่จะนำค่าสีต่างๆนะครับ มาพลอตเป็น histogram นะครับ อย่างรูปภาพนี้เราจะพบว่าค่าที่อยู่ ทางฝั่งค่อนข้างมืดนะครับ มีค่าเยอะ เยอะหมายความว่าจำนวนสีนะครับ มีจำนวนมากนะครับ ตรงนี้เป็นแกนนี้เป็นแกนจำนวนนะครับที่นับได้ ส่วนแกนนี้เป็นค่า ของสีตั้งแต่ ดำไปจนถึงขาวนะครับ เราก็จะพบว่าภาพที่ขาวสีที่ขาวมากๆ ไม่ค่อยมี สีที่อยู่ในค่อนข้างสว่างนะครับ ซึ่งน่าจะเป็นโทนประมาณ บริเวณตานะครับ หรือว่าโทนประมาณสีเนื้อนะครับ บริเวณนี้มีอยู่ระดับหนึ่ง ส่วนสีที่มากที่สุดได้แก่สีที่เป็น mid tone หรือว่าสีตรงกลาง กรณีที่เราอยากดูเป็นสีสีไปนะครับ อย่างเช่นดูเป็นสีแดง เราจะพบว่าสีแดงนะครับใน mid tone ไม่ค่อยมี จะมีสีแดงที่อยู่ทางด้าน ส่วนไฮไลท์นะครับ หรือว่าส่วนสว่าง ในทำนองเดียวกันก็สามารถดูได้ที่ Channel ของ Green หรือว่า Blue แต่ในการปรับแต่ง Level นะครับ กลับทำได้ง่ายกว่านั้นนะครับ ก็คือว่าเราสามารถดึงนะครับ ส่วนที่เป็นความมืดเนี่ยดึงเข้ามาได้ การดึงเข้ามาหมายความว่าเราจะทำการตัดภาพตรงนี้ทิ้งออกไป ภาพที่มีสีที่เข้มกว่าตรงนี้ ตัดให้กลายเป็นสีดำ แบบนี้จะทำให้ detail ในส่วนของไฮไลท์หายไป เราจะสังเกตเห็นได้จากบริเวณของผมเนี่ย ตอนนี้เราเริ่มดูแล้ว พบว่าเป็นสีเดียวกันไปหมด ถูกไหมครับ ดูนะครับ จากเดิมเนี่ยเรามองเห็นผมมีสีน้ำตาลด้วย แต่ถ้าเราดึงเข้ามานะครับ ตรงนี้ก็จะเปลี่ยนไปเป็นสีเดียวกันหมด หรือว่าเราจะปรับส่วนของสว่างนะครับ ให้ดึงเข้ามาก็ได้ ก็จะทำให้ส่วนของสว่างเนี่ยภาพดูสว่างขึ้น หรือว่ามี detail เยอะขึ้น หมายความว่าโปรแกรมจะนำภาพส่วนนี้ขยายออกไปเป็นส่วนนี้นะครับ แล้วก็ต้องส่วนนี้ขยายออกไปเป็นส่วนนี้ นะครับ แล้วก็มีอีกเทคนิคนึงนะครับ กรณีที่เราไม่ต้องการ ในการปรับ ค่าต่างๆ เหล่านี้ ถ้าเราต้องการยกเลิกก็กด alternate นะครับ ปุ่ม cancel เนี่ยจะเปลี่ยนเป็น reset เราคลิกลงไปทีหนึ่งก็จะ reset กลับสู่ค่าเริ่มต้น สมมุติว่าเราอยากให้บริเวณไหนขาวเนี่ยเราให้เอาหลอดดูดเนี่ยนะครับ eyedropper ที่เป็นสีขาวเนี่ยนะครับที่เขาถือว่าเป็นไฮไลท์ไปคลิก อย่างเช่นผมให้บริเวณตาเนี่ยเป็นสีขาว นะครับ สีตรงนี้จะเปลี่ยนเป็นขาวเลยเห็นไหมครับ แต่ว่าเอฟเฟกสีส่วนอื่นนะครับทำนองเดียวกันถ้าเราอยากให้ตรงไหนเป็นสีดำสมมุติว่าเราบอกว่าบริเวณนี้เป็นสีดำก็สามารถคลิกลงไปได้ แล้วก็ส่วนของ mid tone เราอาจจะควบคุมได้ด้วยตรงนี้ นะครับ ซึ่งตรงนี้ก็จะทำให้เกิดเอฟเฟกขึ้นมา กด alternate นะครับ แล้วก็ reset นะครับ แต่การใช้งานที่ง่ายที่สุดจะเป็นเรื่องของ mid tone นะครับ กรณีที่เรามองว่าตรงไหนดำเข้มๆ เราสามารถคลิกลงไปเพื่อให้ส่วนของสีดำนะครับ ถูก crop ลงไปได้นะครับ แต่ใน level ก็มีคำสั่งที่จะช่วยเราใช้งานก็คือคำสั่ง auto ซึ่งจะเป็นคำสั่งที่ ค่อนข้างใช้งานได้ง่ายนะครับ โปรแกรมจะทำการดึงค่าประมาณ ข้างหนึ่งประมาณสัก 10% หรือ 5% อยู่ที่ option ตรงนี้ นะครับ ตรงนี้เราทำการตั้งคลิปไปประมาณ 0.5% นะครับ ซึ่งเป็นค่าของ auto นะครับ แล้วก็ในส่วนของอัลกอริทึมเราสามารถเลือกได้นะครับ ว่าเราจะเอารูปแบบไหนนะครับ ตรงนี้ก็เป็น level นะครับ ถ้าสมมุติว่าเราพอใจก็กดโอเค นะครับ สังเกตดูว่าสีจะดู bright ขึ้นมานิดนึงสั่ง undo นะครับ undo level นอกจากสั่งแบบ เมื่อกี้นะครับ ก็จะมีคำสั่ง auto level ด้วย ก็เหมือนกับเราเลือกเมนู level แล้วก็ไปเลือกเป็น auto ก็จะได้แบบเดียวกัน นะครับ ตัวต่อมาใกล้เคียงกันก็คือตัวที่ชื่อว่า curve นะครับ curve ก็จะเป็นลักษณะคล้ายๆกันจะเป็นแกนนะครับที่ใช้ในการ แสดงสีแล้วก็มีการขยายด้วย curve ตรงนี้ ถ้าสมมุติว่าเป็นเส้นตรงแบบนี้ก็คือขยายเท่ากันหมด แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราดัดเส้นตรงนี้เป็นเส้นโค้งนะครับ จะเกิดการขยายที่ไม่เท่ากัน ตรงนี้จะดันให้ mid tone สว่างขึ้น ถ้าเป็นแบบนี้ก็จะดันให้ mid tone มืดลงนะครับ ส่วนกรณีที่เราดึงฝั่งนี้ลงมาให้ต่ำนะครับ ก็จะทำให้รูปมืดลงนะครับ ในทางกลับกันก็จะทำให้ตรงส่วนนี้มืดลง แต่ถ้าเราดึงออกไปทางฝั่งนี้นะครับ ก็จะทำให้รูปสว่างขึ้นนะครับ ตรงนี้เราสามารถปรับ พร้อมกันทั้ง RGB หรือว่าจะปรับเฉพาะ Channel ใด Channel หนึ่งก็ได้ เหมือนกันมี Auto นะครับ ซึ่งจะเป็นการปรับค่า Auto ให้เรา แล้วก็มี option ให้เราตั้งค่าด้วยนะครับ ลักษณะแบบเดียวกัน นะครับ สมมุติว่าพอใจก็กดโอเคนะครับ นอกจากนั้นก็จะมีคำสั่ง color balance นะครับ ซึ่งจะเป็นการปรับแต่งค่าสีแต่ละสี ในค่าสีนะครับ มันจะมีคู่ที่อยู่ตรงข้ามของมันอยู่เสมอนะครับ อย่างเช่น red นะครับ จะ ตรงคู่กับ cyan ก็คือสีฟ้า magenta ซึ่งเป็นสีออกประมาณชมพู หรือว่าม่วงๆ ก็จะตรงคู่กับเขียว เหลืองตรงข้ามกับน้ำเงิน นะครับ ถ้าเราต้องการปรับเปลี่ยนค่าไหนเราก็สามารถดึงตัว slider ตัวนี้ได้ โดยที่ tone balance เราสามารถปรับได้ 3 ส่วนนะครับ ส่วนที่เป็น Shadow ก็คือส่วนมืดของภาพ ได้แก่บริเวณผมนะครับ หรือว่าบริเวณนี้ก็จะถือว่ามี Shadow บริเวณนี้ก็เป็น Shadow หรือว่าสีที่เข้มๆเป็น Shadow หมดนะครับ ส่วน Mid Tone ก็เป็นสีกลางๆ แล้วก็ไฮไลท์ก็คือสีสว่าง สมมุติเราจะปรับ Mid Tone อย่างรูปนี้อารมณ์ประมาณส้มๆ ถูกไหมครับ เราอาจจะอยากปรับนะครับ โดยปรับลดสีแดงลงก็ดึงมาทาง Cyan นะครับ ความส้มของรูปภาพก็จะน้อยลงไปนะครับ ก็จะทำให้ได้สีแบบนี้ นะครับ หรือว่า สังเกตดูนะครับ ถ้าเรา cyan มากเกินไปรูปก็จะเหมือนกับรูปเก่าๆนึกออกไหมครับ สีออกฟ้าๆนิดนึง หรือว่าถ้าเกิดเราต้องการให้รูปมีอารมณ์ออกไปทางฟ้ามากขึ้น เราก็สามารถเพิ่ม blue ได้ นะครับ โทนสีก็จะออกไปเป็นแบบนี้ นะครับ ซึ่งถ้าเราติ๊ก preview ออก นี่คือภาพต้นฉบับ นี่คือภาพที่เราปรับสีลงไป นะครับ เราก็สามารถที่จะใช้ตัว color balance ในการปรับสีได้ ดูอีกทีนะครับ นอกจากนั้นก็จะมีส่วนที่เป็น Auto Color ถ้าเราคลิกลงไปที่ Auto Color โปรแกรมก็จะปรับสีให้เราโดยอัตโนมัตินะครับ นอกจากนั้นยังมี Auto Contrast นะครับ ซึ่งจะเป็นตัวเดียวกันกับตัว Brightness Contrast ตัวนี้นะครับ เราเลือก Brightness Contrast ดู ตัวนี้ถือว่าเป็นตัวปรับที่ง่ายที่สุดในบรรดาเครื่องมือทั้งหมดนะครับ Brightness คือความสว่าง อยากให้รูปสว่างก็ปรับ Brightness ขึ้นมานะครับ Contrast นี่เป็นคล้ายๆกับความเข้มของสีนะครับ ถ้าอยากให้ Contrast สูงก็ปรับขึ้นมา ถ้า Contrast มากๆ ภาพจะเกิดเป็นแบบนี้ก็คือว่า detail ของภาพจะหายไปนะครับ สมมุติว่าพอใจก็กดโอเคนะครับ แต่ก็จะได้เป็นเอฟเฟกต์อีกแบบหนึ่งนะครับ ในส่วนของ Auto Contrast นะครับ โปรแกรมก็จะทำการปรับให้อย่างอัตโนมัติ แต่รูปภาพที่มีการปรับไปแล้วนะครับ จะมา auto ทีหลังไม่ได้นะครับ เราต้อง revert ภาพกลับไปนะครับ หรือว่ากลับไปสู่ภาพต้นฉบับนะครับ แล้วเราค่อยทำการปรับค่านะครับ Auto Contrast ตัวนี้ได้นะครับ โปรแกรมก็จะทำการปรับค่าให้ โดยทั่วไป Auto Level นะครับ ก็จะใช้งานได้ค่อนข้างดี หรือว่า Auto Color นะครับ แต่ว่าเราเองนะครับ ก็สามารถที่จะปรับด้วยมือหรือว่า manual เพราะว่าสีสันของรูปภาพไม่มีอะไรที่ถูกหรือผิดนะครับ มันอยู่ที่ว่าเราอยากจะได้สีออกไปโทนไหนนะครับ ตรงนี้ก็เป็นกลุ่มของคำสั่งที่ใช้ในการปรับสีสันของรูปภาพนะครับ กลุ่มแรก